อะไล่วัว ไล่วัวไล่วัว ไปไปไป ไปไปน้องไป นี่ก็ลูกวัวเพิ่งคลอดมา ได้สามวันนะครับผม ไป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  ไอ้สีดำนี่ก็เป็น ตัวเมียนะครับผมเป็นผสมอ่าแบงกัสนะครับผม มีลูกน้องช่วย ไล่วัวนะครับผม ก็ แปลงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ไถกลบต่อซังนะครับผมไม่ได้ หว่านถั่วพระนะครับผมก็ เก็บไว้นะครับผม เก็บไว้ผูกวัวนะครับ ยามหน้าแล้งนะครับผม เอ้ย ทำอะไร มาเป็นด้ามา มา ครับผมก็ เป็นคอกวัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งทำนะครับผมที่เพิ่งสร้าง ก็ยังไม่เสร็จนะครับผม เหลืออีกนิดหน่อยนะครับผม ก็หมดไปหลายอยู่นะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ทำเองนะครับผมผมก็ ทำงานนะครับผม เฮ้ยออกมาทำไม ออกมาทำไมเข้าไปแล้วเข้าไปขึ้น ออกมาทำไมดื้อ เออ
มาเลยโอ้ เกะถึงเลย ก็คือหมัดซื้อ
ตกเย็นก็กินอาหารบำรุงครับ
เดี๋ยวหันตัวเอง
ไหน ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยเร็ว อืมอยากกินด้วยอยากกินด้วย ให้กินอาหารนะครับผม อืม นี่ก็คอกวัวเก่านะครับผม ผุพังตามกาลเวลานะครับ โอ้อร่อยครับผม นี่ก็ตัวผู้นะครับผมตัวผู้สองตัวนะครับผม
Coba kebun terus, kebun terus ren. Kebun terus, kebun terus. Kebun terus.